สวัสดีครับผมปลาปลามากินข้าวเที่ยงกันครับ นี่ครูเอพา FC มากินข้าวมาทานข้าวเที่ยงพาเสียครับที่เกมาซื้อเจ้ายักษ์เขียวครับ นี่พามาเลี้ยงข้าว ไป กินข้าวเสียใส่คนหนึ่งล่ะโอ้ห้องน้ำมาอยู่ที่ร้านไผ่ไก่ย่างวิเชียรก็จอมาไกลครับเพิ่นมาจากนครพนม ต้องพามากิน อ่า ลาบบ้านกวด ดูพ่อค้า ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดสุดแล้วครับปลาร้านัว ใช่ไหมพ่อค้า
นัวลึกนัวลึก
ฮะ
นัวลึกนัวลึก
นี่
เจอพี่เฟครับ
เดี๋ยวให้ดูปลาร้าแกแกมีปลาร้าขายด้วยนะเนี่ย นี่ ตราร้านไผ่ไก่ย่างนี่ครับปลาร้าบอกเลยว่าอร่อยมากอู้ดูแกตำฝีมือมากเลยอือ
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอนไหนแม่ค้าไปไหน
เดี๋ยวไปอยู่จันทบุรีตัว
ฮะ
จันทบุรี
ทำไมอ่ะ
เปิดคลิปตั้มโตเก่า
ฮะ
เปิดคลินิกความงามครับ
อะไรนะ
ไปเปิดคลินิกความงาม ความสวยความงามนะ
อีลีบอก
แม่น
หุย
อยู่จันทบุรีอยู่
ไปนานแล้วบอกอ๋อ โอ้เป็นไม่อยู่โน่น ไผ่ไผ่
เฮ็ดร้าน
เอาในกับข่าวล่ะ
อาหารว่าง
หานว่าง
ทานอาหารว่างก่อนนะเชิญค่ะ
โอ้ พาเขาพาเชียร์มาทานอาหารว่างได้ไงเนี่ย
ถามซื้อเหรียญเพิ่นก่อนเสีย
ถอนบ่
ซื้อเหรียญซื้อหยังคะ
เอาปะ
ชื่อก๋อยครับ
ฮะ
ซื้อก๋อย
เอาไหม
ครับ
เสียก๋อย
เอาไหมถอนบ่
พี่ชายเด
แจ้งหน่อยเนาะ
ชื่อทศครับ
พี่ทศ
เนาะ
ค่ะ
เนาะ
พี่ทศอายุจักปีเหรอคะเพิ่นสามสิบหก
โอเค
สาม สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า
ปีฮอด
โอ้
ฮอดปีใหม่นี่ก็สี่สิบพอดี
สี่สิบห่างกันสี่ปี
ผมเกิด
ขับไมคโครมากี่ปีแล้วพี่
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีแล้ว
ครับ ประมาณนี้แหละ
โอ้ สุดยอดเลยอะผมเห็นขึ้นขับ ผมรู้เลย โอ้ เก่ง ทั้งสองคนเลยนี่
แต่ว่า แต่ control มันนิ่มครับ
ทั้งเสีย ฮะ
แต่ control มันนิ่มรถมันขับยากให้มัน
อืม
มันยังบ่ชินเนาะ
ครับ ยังไม่ชินโอ้ เย็นเย็นเย็น
โอ้เสียงดัง
เห็นว่าอยู่เห็นว่าอยู่นู้นมันหนาวกว่าหนาวกว่านี่ป่ะ
ครับ
ครับ
อยู่ที่บ้านอะ
เพราะมันอยู่ใกล้ริมโขง
อ๋อใกล้ริมโขงเลย
ลมลมมันจะซัดเข้ามาเต็มๆเลย
ครับ ตอนนี้น้ำเยอะไหมครับ
ทำ
ไม่
ไอน้ำขึ้นมากมันอากาศหนาว
อืม
ไม่เยอะครับน้ำ
บวกกัน เดี๋ยวไปเสิร์ฟกัน เป็นเด็กเสิร์ฟกันเด้อมือหนึ่ง
อืม ไป
อืม
เสิร์ฟจริงมัน
แล้วดูดูหน้าก่อน
จริงมันต้องไปนั่งกินตรงตากแดดเนาะ
มันหนาว
มันหนาวโหดเลย กินตากแดดมันถึงจะอร่อย
พ่อกินไม่ได้ใช่ไหม เจ็บขาใช่ไหม
กินได้
นี่ เอาไหนว่าพ่อเจ็บขา
อืม หมอหายเจ็บแล้ว
หายแล้วใช่ไหม
หายเชื่อ
กินทุกวันอยู่
โอโออิชิเนาะ
แล้วพ่อเอาน้ำแข็งไงเฮา
เดี๋ยวผมเอามาให้
แต่มันเย็นอยู่เนาะ เย็นแค่
เฮ้ยไม่ต้องใส่น้ำแข็งหรอก มันไม่อร่อย
ต้องใส่น้ำแข็งไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อืม ใส่น้ำแข็งมันจืด
เอาตะแกรงข่อยก่อน
เอาพี่เจ๋วแกไม่อยู่เดฮะ
พี่เจ้าอยู่จันทร์
เออ
ไปดูแลความสวยความงาม
อ๋อ
พี่จิมอยู่สาขาสายสอง
เสียเล่นแมคโครมานานหรือยังครับ
ประมาณตั้งแต่ปีสี่เก้า
โอ้ปีสี่เก้านี่ซื้อ
ก้อนเจ้าอีก
ซื้อเกะกล่องได้เลยนะเนี่ย
ก้อนเจ้าอีกแต่ปี
อ้าวทำไมไม่ซื้อใหม่อะ เกะกล่องอะ
ไม่มีเงิน
เอ๊ะ
เย้ไม่ใช่หรอก
รถมันเยอะแล้วครับ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ถ้าเราซื้อแบบ อืมทำไปด้วย เช็คไปด้วย
ครับ
มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ถ้าซื้อเกะกล่องถามว่ามีปัญญาซื้อไม่มีเนาะโอเคเนาะ มีปัญญาซื้ออยู่
ครับ
ส่งงวดก็มีปัญญาส่งอยู่
แต่ก่อนงวดยิ่งเยอะอะเนาะแต่แต่ก่อนงวดเดือนละหกเจ็ดหมื่น
ครับ
เมียน
ทุกวันนี้ก็ห้าหมื่นกว่า
ครับ
หกหมื่นก็มีดาวน้อยอะครับ ถ้าดาวแพงก็ส่งส่งถูก
แล้ว แล้วพ่อแล้วแมคโครมีฟรีดาวน์ไหมฟรีดาวน์ไหมมีไหม
มีมีไม่แน่ใจนะ
เนี่ย
อืม มันแล้วแต่ช่วงเขาจัดโปรโมชั่นอะ
เออเพราะว่า เห็น ตอนทุกวันนี้นะรถมันเยอะไงเผื่อมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์
อืม เดี๋ยวรอกับข้าว โอ้ มาแล้วเนาะ
ฟรีดาวน์แต่ส่งงวดเดือนละแสนอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ใช่ของเราครับ นี่ครับ กับข้าวเรามาแล้ว เป็นยังไงเสีย อ่า อร่อยเหมือนทางนู้นไหม
อร่อย
เนี่ยเดี๋ยวมาทางนู้นนี่ของเด็ดเลยนี่ นี่ครับโอ้ยเตดูส้มตำเหมือนจะเผ็ดมากเลยนะเนี่ย
อืมคำเดียวรู้เรื่อง
อือหือ อยู่นู่นกินกินข้าวเหนียวใช่ไหม
ครับ
หน้างานเลยอะ ดีเนาะ
ลาวข้าวเหนียวมาอีก
มันไม่ต้องใช้จานใช้อะไรเยอะเนาะ
ครับ
ก็ห่อกระติบไปเลยใช่ไหม
แล้ว
กินในหน้างานอะ
ครับ แล้วก็
เออ
ไม่ไม่เปลืองน้ำเวลาล้างถ้วยล้างจานเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วเราใส่จานไหม เวลาเราอยู่หน้างานในบ่อ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ทำกินเองนี่แหละ
ครับ
ตอนตอนเช้าก็ทำกินเองเนาะตอนตอนเย็นก็ทำกินเอง
ครับ
แต่ว่าตอนตอนเที่ยงอะให้ให้ให้พี่สาวทำทำมาให้
อ๋อ
เฮ็ดใส่กล่อง
คืออยู่โน่นมันไม่ต้องเข้า มันไม่ต้องเข้าสวยใส่จานแบบนี้
เพราะไม่มีคนนอนบ่อเนาะมีมีแค่ผมกับกับกับน้องนอน
อืม
เถ้าแก่นอนเองเลย
อ๋อ รถดำไม่นอน
ไม่นอน
แสดงว่าอยู่ใกล้บ้านนี่
ไกลครับ
ไกลไหม
ประมาณประมาณยี่เออประมาณ ประมาณสิบห้าโล
สิบห้าโล
ครับ
อืม รถร่วมไม่มีนอนเลย
เขาก็ขี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเองแล้วก็
อ๋อ
กลับเอง
ครับ
ไม่ไม่มีรถลูก
ฮะ
รถเราเองเลยหกคัน
ไม่ไม่ได้มีรถร่วม
โอ้รถตัวเองหกคันเลยนะ
ครับ
รถดำอะ โอ้โห
อืม สืบประวัติเราแล้วสืบประวัติเราแล้ว
แน่นอนแน่นอน สุดยอดเลย โอ้ แบบนี้ แบบนี้รับทั้งหมดเลย
อ่ะ
อืม
พี่กับพี่น้องบริหารซอยกัน
อืม
พี่ชาย
ดีนะมีพี่น้องช่วยบริหารอะ ของผมนี่คนเดียวเลย วิ่งโดดๆเลย
หืมเรื่องนะ
ต้ม กินให้อิ่มเลยเด้อกินให้อิ่มเลย
อันนี้อ้อม
โอ้มาไกลเนาะมาไกล
อันนี้อ้อมหมูฮ้อนฮ้อน
เราต้องเลี้ยง
เป็นไงค่ะอืม
FC หน่อย
เห็นบ่ต้นนี้ฮ้อนฮ้อนอืมอ้อมหมู อันนั้นต้มงัว
ออมดิ
ค่ะอ้อมหมู
มาอูเจรดาเนี่ยว่าไกลแล้วเนาะนี่นี่ออกมาจากอูอูเจรดาอีกร้อยกว่าหลักเนาะ
ใช่ไหม เล่นรุ่นมีรุ่นไหนบ้าง เสีย
เจรดา อันชุมพล
รถดำอะ
ร็อกกี้ครับ
ร็อกกี้
ร็อกกี้สามคัน
อ่า
แล้วก็โรบอคอปก็สาม
โรโบคอปสาม
โอ้โหโรบคอป
อู้เล่นในตระกูลอีซูเลย
ครับ
โอ้
ประหยัด
ไม่ออกห่างมันบ่คะนี่ที่ว่านี่
ใช่ไหม
ไม่ออกห้างมันใช่ไหมคะ
ห้างคันหนึ่งห้างคันคันหนึ่ง
ไม่รถต่อ
อืม
ห้างคันหนึ่ง
อืม
ออกจากอู่เจรดา
ครับ
กี่คัน
อ๋อ
เจรดา
สาม
ปาด
โอ้โห
โรบอคอปสองเนาะครับ อัน
แถวแถวนู้นยังมีเล่นร้อยสิบห้าอยู่ไหม
มี
มีใช่ไหม อืม
เพราะผมผมเคยใช้นะมัน
มันจะติดลบอ่ะ
ครับ คือซ่อม
ซ่อม
คาร์ดเรียกว่าคาร์ดหมด
ยายได้ยัง
ซ่อมในประมาณเจ็ดแปดพัน
ยายได้ยัง
ครับ
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสียอีก
เสียอีกแล้ว <laughs> แมนแมนแมนประมาณนั้นแหละ วิ่งวิ่งปุ๊บก็ซ่อม วิ่งปุ๊บก็ซ่อมเนาะ
ว่าตัวนี้นี่มันมันอยู่
ครับเพราะอันนั้นมันต้องบืนเนาะ
ครับ
บางทีบืนบืนไม่ได้ก็คลัตช์ไหมคลัตช์ลื่นนะครับ วันนี้ก็
ชาร์จนี่ประมาณ
เลี้ยงเสียเพิ่นมาแต่ไกล
พอแล้วครับ
ฮะ พอแล้ว อะไรพออันนู้นบ่
เอาเบียร์ครับ
อ๋อ
เบียร์ไม่เอาอีกแล้ว
พอกินแสบเนาะ
ครับผิดครับ
เดี๋ยวกินหลายเดี๋ยวกินบ่หมดเลยกินบ่แสบ
สิบ่มีคนคุยนำคนขับ
อืม
เรื่องของเรื่องนั้น
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม
เดี๋ยวเราหลับ